การถามตอบด้วยคำถาม "อย่างไร" เช่น ทำอย่างไร ไปอย่างไร ถ้าอยากทราบ ตามมาทางนี้ค่ะ คำถาม อย่างไร คำถามอย่างไร ภาษาพม่าใช้
ဘယ်လိုလဲတလဲ
ชุดคำศัพท์
ဘယ်လိုလဲတလဲ
อย่างไร
မောင်း
ขับ
ပြင်
ซ่อม
ခူ
เด็ด
ဝတ်
สวม เช่นสวมเสื้อ
တပ်
สวม เช่นสวมแว่นตา
စီ
สวม เช่นสวมรองเท้า
ဆို
ร้อง
ကာ
รถ
တိ
รู้ ทราบ
ကို
ใช้กำกับคำนามที่เป็นกรรม
ပန်း
ดอกไม้
မျက်မှန်
แว่นตา
ဖိနပ်
รองเท้า
သီချင်း
เพลง
အင်္ကျီ
เสื้อ โครงสร้างประโยค โครงสร้างประโยคคำถาม อย่างไร
ဘယ်လိုလဲတလဲ
คำนาม
ဘယ်လို
คำถาม คำกริยา
လဲတလဲ
คำถาม
ကားကိုဘယ်လိုမောင်းသလဲ
รถขับอย่างไร
ပန်းကိုဘယ်လိုခူးသလဲ
ดอกไม้เด็ดอย่างไร
ဖိနပ်ကိုဘယ်လိုစီးသလဲ
รองเท้าสวมอย่างไร
သီချင်းကိုဘယ်လိုဆိုသလဲ
เพลงร้องอย่างไร
မျက်မှန်ကိုဘယ်လိုတပ်သလဲ
แว่นตาสวมอย่างไร
โครงสร้างประโยคคำถาม อย่างไร ทราบไหม
ဘယ်လိုလဲတလဲသိလား
คำนาม
ဘယ်လို
คำถาม คำกริยา
လဲတလဲ
คำถาม
တိ
รู้ ทราบ
လား
ไหม
အင်္ကျီကိုဘယ်လိုဝတ်သလဲသိလား
เสื้อสวมอย่างไรทราบไหม
သီချင်းကိုဘယ်လိုဆိုသလဲသိလား
เพลงร้องอย่างไรทราบไหม
ကားကိုဘယ်လိုမောင်းသလဲသိလား
รถขับอย่างไรทราบไหม
โครงสร้างประโยคคำตอบของคำถาม อย่างไร และ อย่างไรทราบไหม ประโยคคำตอบของคำถาม อย่างไร สามารถอธิบายได้หลากหลาย แต่คำตอบของคำถาม อย่างไรทราบไหม สามารถตอบรับว่า
သိပါတယ်
ทราบ หรือปฏิเสธ
မသိပါဘူးမသိဘူး
ไม่ทราบ
သိပါတယ်
ทราบ
မသိဘူးမသိပါဘူး
ไม่ทราบ
ကား
รถ
ကားကိုဘယ်လိုမောင်းသလဲသိလား
รถขับอย่างไรทราบไหม
သိပါတယ်
ทราบ
ဖိနပ်
รองเท้า
ဖိနပ်ကိုဘယ်လိုစီးသလဲသိလား
รองเท้าสวมอย่างไรทราบไหม
သိပါတယ်
ทราบ
သီချင်း
เพลง
သီချင်းကိုဘယ်လိုဆိုသလဲသိလား
เพลงร้องอย่างไรทราบไหม
သိပါတယ်
ทราบ
မျက်မှန်
แว่นตา
မျက်မှန်ကိုဘယ်လိုတပ်သလဲသိလား
แว่นตาสวมอย่างไรทราบไหม
မသိဘူး
ไม่ทราบ
ပန်း
ดอกไม้
ပန်းကိုဘယ်လိုခူးသလဲသိလား
ดอกไม้เด็ดอย่างไรทราบไหม
မသိဘူး
ไม่ทราบ
အင်္ကျီ
เสื้อ
အင်္ကျီကိုဘယ်လိုဝတ်သလဲသိလား
เสื้อสวมอย่างไรทราบไหม
မသိပါဘူး
ไม่ทราบ
ကား
รถ
ကားကိုဘယ်လိုမောင်းသလဲသိလား
รถขับอย่างไรทราบไหม
သိပါတယ်
ทราบ
ဖိနပ်
รองเท้า
ဖိနပ်ကိုဘယ်လိုစီးသလဲသိလား
รองเท้าสวมอย่างไรทราบไหม
သိပါတယ်
ทราบ
သီချင်း
เพลง
သီချင်းကိုဘယ်လိုဆိုသလဲသိလား
เพลงร้องอย่างไรทราบไหม
သိပါတယ်
ทราบ
မျက်မှန်
แว่นตา
မျက်မှန်ကိုဘယ်လိုတပ်သလဲသိလား
แว่นตาสวมอย่างไรทราบไหม
မသိဘူး
ไม่ทราบ
ပန်း
ดอกไม้
ပန်းကိုဘယ်လိုခူးသလဲသိလား
ดอกไม้เด็ดอย่างไร ทราบไหม
မသိဘူး
ไม่ทราบ
အင်္ကျီ
เสื้อ
အင်္ကျီကိုဘယ်လိုဝတ်သလဲသိလား။
เสื้อสวมอย่างไร ทราบไหม
မသိပါဘူး။
ไม่ทราบ